สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้ตอนเย็นๆ พอดีว่าว่างๆหน่อยก็เลยเอาโปรแกรมใหม่ๆมาให้สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็เพื่อนช่างที่ทำงานกันอยู่นะครับ สำหรับโปรแกรมนี้ มีให้ทางเพจนะครับ จะไม่มีใต้ YouTube นี่ก็คือโปรแกรมที่จะทำงานเกี่ยวกับการ bypass frp หรือ Google หรือ Gmail นะครับ โปรแกรมตัวนี้เปิดติดไม่มีการติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์นะก็เปิดขึ้นมาใช้งานได้เลย โปรแกรมตัวนี้สารพัดประโยชน์นะครับ จะเป็นการ bypass frp ของ Samsung หรือจะเป็นการ Jailbait iPhone หรือจะเป็นทำงานเกี่ยวกับพวก Vivo Oppo Realme Infinix นะ หลายๆยี่ห้อเลยเดี๋ยวเปิดโปรแกรมขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับขึ้นมาแล้ว ในหน้าของพวกนี้ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับมาดูกันก่อน ให้ดูช้าๆ ในจุดพวกนี้ จะเลื่อนหน่อยเลื่อนไม่ได้เว้ยขึ้นมาอยู่หน้าจอนิ่งเลย อ่าติ๊กเข้าไป เนี่ยพวกนี้ก็จะมีหลายๆอย่างสำหรับท่านที่เรียนรู้เรื่องโปรแกรมจะเข้าใจนะครับวันนี้ยังไม่มีการสอนโอเคนี่คือการติดตั้ง driver ไม่เป็นไรติ๊กเอาไปก่อนอ่ะ โอเคนะครับนี่ตัวสแกนไวรัสนี่จะมาส่วนมากทางที่ดีคือปิดสแกนไวรัสไว้นะครับวันนี้ผมไม่ได้ปิด อ่ะ คือไม่ให้มันรบกวนกับตัวโปรแกรม นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวพวกที่เราสามารถ แก้ไขปัญหาการทำงานในตัวเครื่องได้ตัวนี้มาถึงตัวนี้ก่อน อันนี้คือเมื่อเสียบ ยู เอส บี แล้วก็จะทำงานกับเครื่องนี้อันนี้ นะครับมันเป็นการบายพาสต่างๆนานา เอ อาร์ พี เริ่มมีการทำงานหลายๆรุ่นหลายๆแบบเห็นไหมปิดตัวนั้นไปเพื่อจะได้มองเห็นชัด เกี่ยวกับระบบเครื่องเกี่ยวกับ ซี พี ยู แต่ละอย่าง อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆในการทำงานแต่สำหรับท่านที่ไม่รู้ก็ศึกษานิดหน่อยนะครับโปรแกรมพวกนี้แต่การศึกษาการทำงานต้องใช้ตัวเครื่อง มือถือหรือเครื่องโทรศัพท์ของเราที่มีตัวจริงอยู่แล้วเอามาทำงานร่วมกัน อันนี้พูดถึงตรงนี้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ทันถึงจุดที่ bypass frp ของ Samsung นะครับส่วนมากจะใช้กับ Samsung กับ Jailbait iPhone ส่วนมาก พวก Oppo Vivo ใช้ตัวอื่นก็จะ เข้าใจง่ายกว่า มาดูรายละเอียดโปรแกรมกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็คือตัวรายละเอียดของโปรแกรม การทำงาน การ จะเป็นการบายพาสหรือการ เขียนอะไรต่างๆนานาในระบบของ Android บางทีโปรแกรมเขาทำออกมาเราก็ทำอะไรไม่เป็นก็มีต้องต้องศึกษาดูก่อนนะครับทีละอย่างเห็นไหม อันนี้ก็คือให้ดูยังไม่ได้เชื่อมต่อกับตัว มือถือนะครับนี่ให้ดูเฉพาะโปรแกรมก่อน โอเคเลื่อนลงมา นี่ก็คือการ bypass frp สำหรับ ซี พี ยู แต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องเข้าใจการใช้งาน ลงมาอีกตัว อันนี้ก็คือการ bypass เหมือนกันนะครับ ตัวตัวเลือก ถ้าเรากด bypass ถ้าเราเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี แล้วตัวบนเนี่ยเชื่อมต่อแล้ว เรากด start ไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำงาน อันนี้ไม่ทำงาน ถ้าเรากดติ๊กออกอาหายเห็นไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่ เปิดขึ้นมาใหม่ ยังไม่ทันถึง Samsung กับ iPhone นะ นี่ฝากกัน สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ทำงานใหม่ ๆ ไม่มี โปรแกรมที่ซื้อขายกันแบบเป็นรายปีแพงๆ แล้วก็ใช้โปรแกรมพวก เอามาให้ใช้กันง่าย ๆ ไม่ต้องซื้อหากัน แบ่งๆกันใช้ไป โอเค มาดู ตัวนี้ผ่านไปนะครับ ตัวนี้จะ ไม่ไม่ได้เชื่อมต่อแล้วก็กดสตาร์ทไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ทำให้ดูไม่ได้เพราะไม่มีเครื่อง โอเค มาถึงจุดนี้ นี่ก็คือพวกจะเป็นระบบการแฟลชบ้างอะไรบ้างเนี่ย เข้ามาดู iPhone นี่ก็คือ iPhone iPhone นี้เมื่อเปิดตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บเราต้องการ jailbreak iPhone แล้วเพื่อจะปลดล็อก iCloud อะไรต่างๆนานานะครับ หรือจะเป็นการ บายพาส ปลดล็อกหน้าจออย่างนี้ อันนี้คือกดตัว jailbreak ลงไปนะครับ รอตัว jailbreak ขึ้นมา มันจะขึ้นมาทีหลังนะครับ อันนี้สำหรับ iPhone เดี๋ยวมาให้ดู Samsung ก่อน อันนี้ก็คือตัวปลดล็อก Samsung นะครับ เป็น เอ ดี บี ตัวนี้ ปลดล็อก frp bypass ได้เลยนะครับ สำหรับของ Samsung นี่จะเป็น Android ตัวใหม่ครับ ตัว สิบสี่ อันนี้ขึ้นมาแล้วตัว Jailbreak โอเค กลับไปที่หน้า iPhone หน่อย นี่คือโปรแกรม Jailbreak iPhone ขึ้นมานะครับ เรากลับมาที่หน้า iPhone เนี่ยเราก็จะได้ โปรแกรมตัวนี้ไว้ Jailbreak เครื่องเพื่อจะทำการ bypass iCloud ไปอีกทีหนึ่งก็ใช้โปรแกรม bypass อีกทีหนึ่งนะครับ คนละโปรแกรมกันตัวนี้ Jailbreak เฉยๆ เสร็จแล้ว ตีไปไปดู Samsung ต่อ นะครับสำหรับตัวนี้คือหลักๆเลยนะครับ การปลดล็อก frp bypass ของ Samsung Android สิบสาม สิบสี่ เลยอะตัวใหม่สุดล่าสุดเลยนะครับ นี่มาฝากกันแค่นี้นะครับวันนี้ ของดีๆ ใหม่ๆ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เจอกันแค่นี้นะครับ สนใจ ลิงก์ก็ไปที่เพจแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ